สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag EP ที่ 192 ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่ง Hashtag ระดับกลางที่พอจะมีคนให้ความสนใจอยู่บ้างนะคะ แต่ว่ามันดันเป็น Hashtag ที่เกี่ยวกับเราเอง แล้วจริงๆ Hashtag ในวันนี้ก็มีความรู้หลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจค่ะ ก็เลยอยากจะเอามาบอกเล่าให้กับทุกคนฟัง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อเจ้าของช่องดราม่าโดนดราม่าซะเอง แล้วเรื่องจริงมันเป็นยังไงคุณเนมเขาไปทำอะไรมา เรื่องนี้จะเป็นคดีความไหมไปรับฟังทั้งหมดได้ใน Hashtag nailname ค่ะ แนะนำตัวละครก่อนค่ะ ช่อง nailname Hashtag เนี่ยเป็นช่อง YouTube แนวเล่าข่าว สรุปข่าว ซึ่งในการสรุปแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีการนำความเห็นของคนในโซเชียลเข้ามาใส่ในคลิปด้วย 3-6 คอมเมนต์เพื่อเป็นการเพิ่มอรรถรสให้กับข่าวนะคะ โดยลักษณะของการเอาคอมเมนต์มาใส่ค่ะ ก็คือเซ็นเซอร์ชื่อแล้วก็อ่านคอมเมนต์นั้นตรงๆทั้งคอมเมนต์เลย อาจจะมีการลดทอนคำหยาบคายนิดหน่อยเนาะต้นดราม่าค่ะ ดราม่าเรื่องนี้เริ่มในวันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมา คือทางช่อง nailname เนี่ยได้มีการปล่อยคลิปตัวหนึ่งชื่อว่าคลิป #สรุปทีมธรรมชาติ #โทนี่รากแก่นเป็นกลาง พอเพียงแบรนด์เนมเพียบ โดยเนื้อหาในคลิปนี้ก็พูดถึงข่าวของคุณโทนี่รากแก่นที่ออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมือง ว่าตัวเองเป็นกลางตัวเองอยู่ทีมธรรมชาติ ซึ่งตอนนั้นก็โดนกระแสชาวเน็ตถล่มกันไป ประเด็นมันอยู่ที่ว่าในคลิปนี้ของคุณเนมค่ะ เขาได้มีการหยิบเอาทวิตหนึ่งมาจากทวิตเตอร์โดยเป็นการแคปภาพมาปิดชื่อแล้วก็อ่านนะคะ จากนั้นไม่นานเนี่ยบุคคลที่เป็นเจ้าของทวิตดังกล่าว ซึ่งคุณเนมได้เอามาใช้ประกอบในคลิปเนี่ยเขาก็ได้แคปภาพคลิปของคุณเนมค่ะ ลงไปในทวิตพร้อมกับทวิตแสดงความไม่พอใจประมาณว่าช่อง nailname เอาทวิตของเราไปใช้โดยไม่ขออนุญาตแถมยังเป็นคลิปที่มีสปอนด้วย ขโมยความคิดเห็นคนอื่นไปแบบนี้ก็ได้เงินละหาแดกง่ายดี โดยในทวิตเนี้ยค่ะมันมีการ reply ทวิตหรือว่าคอมเมนต์อยู่ข้างใต้ทวิตว่าห้ามนำไปใช้เพื่อการค้าเนาะหลังจากนั้นค่ะทวิตนี้ก็มีการแชร์ไปเรื่อยๆ แล้วก็เจ้าของทวิตเนี่ยมีการแท็กหา Workpoint Today ที่คุณเนมร่วมงานอยู่ แล้วก็หลายๆ คนก็มีการแท็กหาสปอนเซอร์ที่เคยร่วมงานกับคุณเนมค่ะจนในที่สุดคุณเนมก็ได้รับรู้เรื่องที่เกิดขึ้น เราก็ได้มีการออกมาชี้แจงใน community ของ YouTube นะคะ บอกว่าสืบเนื่องมาจากประเด็นดราม่าของเราเองเราเพิ่งรู้เรื่องนี้จากเพื่อนเมื่อไม่กี่นาทีที่แล้ว เราขอโทษเจ้าของทวิตจริงๆที่ทำให้ไม่สบายใจ และเราไม่เห็นจริงๆว่ามีการ reply ไม่ให้เอาทวิตไปใช้ต่อขอโทษด้วยนะคะ ใจจริงอยากขอโทษเจ้าของทวิตโดยตรง แต่ติดต่อไม่ได้เนื่องจากเจ้าของทวิตปิด message โดยปกติถ้าเป็นงานเขียนในทวิตที่มีการเขียนเป็นจริงจังอย่างเช่นการเขียนเป็นแผนผังเนี่ยเราจะมีการขออนุญาตก่อนทุกครั้งแต่ในส่วนความเห็นอื่นๆไม่ได้ขออนุญาตเนื่องจากมีจำนวนมากคลิปที่เราทำต้องแข่งกับเวลาเรารู้ว่ามันไม่ใช่ข้ออ้างเป็นเราเองที่ปล่อยปละละเลยและไม่สนใจเป็นความผิดของเราเองแต่ต่อจากนี้จะทักไปขออนุญาตก่อนทุกครั้งค่ะขอบคุณค่ะบล.เจ้าของทวิตสามารถติดต่อเราได้ทางเพจ Facebook นะคะขอโทษด้วยอีกครั้งค่ะมันก็เหมือนการขอโทษทั่วๆไปอะค่ะส่วนความเห็นข้างใต้แถลงการเนี้ยก็มีทั้งส่วนที่เห็นด้วยบอกว่าเขาทำผิดเขายอมรับเขาก็ขอโทษแล้วนี่จะเอาอะไรอีกหรืออีกฝั่งหนึ่งที่เขามองว่าเฮ้ยมันไม่จริงใจเลยอะทำไมตัวเองเป็นคนทำผิดแล้วต้องให้เขาทักไปหาตัวเองในเพจด้วยอะถึงเขาจะปิดข้อความก็ mention ไปได้ปะอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ในส่วนของเจ้าของทวิตค่ะเขาดูเหมือนจะไม่พอใจอย่างมากในการขอโทษของคุณเนมออกแนวจะโกรธซะด้วยซ้ำเขาก็เลยได้ทำการแคปคำขอโทษนี้นะคะไปลงในทวิตเตอร์พร้อมข้อความทำนองว่าไม่รู้จะโมโหตรงไหนก่อนเลยทักข้อความไม่ได้ก็ mention ได้ไหม ทำไมเราต้องติดต่อไปเองในเมื่อคุณเป็นคนผิด คุณบอกว่าทำงานแข่งกับเวลาเป็นสื่อเหรอ ถ้าไม่มีเวลาขอแล้วทำไมมีเวลารับสปอน ซึ่งชาวทวิตหลายคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็จริงอย่างที่เขาพูดนะ ก็เลยเริ่มมีคนไปคอมเมนต์ทวงถามเรื่องนี้ตามคลิปของคุณเนมที่ลงไปค่ะ ต่อมาค่ะทาง Workpoint Today ก็ได้มีการ mention หาเจ้าของทวิตเพื่อที่จะขอช่องทางการติดต่อ แล้วก็ไปคุยกับเจ้าของทวิตค่ะ โดยโทรไปอธิบายว่าคุณเนมเนี่ยไม่ได้เป็นพนักงานของ Workpoint Today นะ เป็นการร่วมงานกันเฉยๆ ซึ่งเจ้าของทวิตก็โอเค แล้วก็ขอบคุณทาง Workpoint Today ที่โทรมาแสดงความรับผิดชอบ แล้วก็ฝาก Workpoint ไปบอกคุณเนมด้วยว่าบอกให้คุณเนมติดต่อเจ้าของทวิตหน่อย จากนั้นทาง Workpoint ก็ได้แจ้งคุณเนมค่ะว่าเจ้าของทวิตเนี่ยต้องการให้คุณเนมติดต่อไปนะ แล้วก็ได้ให้เบอร์เจ้าของทวิตกับคุณเนมค่ะ คุณเนมก็โทรติดต่อเจ้าของทวิตทันทีค่ะ เนื้อหาโดยสรุปก็คือขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่ติดต่อมาเนี่ยเพราะตั้งใจจะมาขอโทษด้วยตนเองต่อจากนี้จะไม่ปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก แต่ว่าทางเจ้าของทวิตไม่โอเคค่ะ ประเด็นแรกก็คือ Workpoint มีสิทธิ์อะไรถึงให้เบอร์เจ้าของทวิตกับคุณเนม โดยไม่ได้รับอนุญาตและเจ้าของทวิตเนี่ยต้องการให้คุณเนมเนี่ยแคปหน้าจอไลน์ที่ Workpoint Today ส่งเบอร์เจ้าของทวิตอะลงไปในไลน์หรือว่าส่งให้เจ้าของทวิตเพื่อโพสต์แสดงให้เห็นถึงการทำงานที่ละเมิดสิทธิ์ของทาง Workpoint Today ค่ะ อย่างที่ 2 ก็คือเจ้าของทวิตบอกว่าตอนแรกอะอยากได้แค่คำขอโทษเท่านั้นแต่คุณเนมอะไม่ reaction อะไรเลยแถลงการที่ออกมาขอโทษก็ดูไม่จริงใจมากๆ รู้ตัวไหมว่า attitude ของคุณอะแย่มากทำไมต้องให้เราติดต่อไปในเมื่อคุณเป็นคนผิด ถ้าส่งข้อความไม่ได้ก็ mention หาก็ได้นี่ ซึ่งในจุดนี้เองค่ะ คุณเนมก็ได้อธิบายไปนะคะว่าตนเองอ่ะไม่ได้มี account ของเพจใน Twitter ก็คือคุณเนมเขาไม่ได้มี account ที่ชื่อว่า nailname ใน Twitter เนาะเขาเนี่ยมีแค่ account หลุมไว้ทำงานเฉยๆเท่านั้น แล้วเขาก็ไม่ได้ต้องการที่จะเปิดเผย account หลุมนี้ค่ะ เพราะกลัวจะเป็นเหมือนเคสของคุณเอกค่ะล็อกเกอร์ที่เวลาใครไม่พอใจอะไรก็แท็กไปด่าอะไรเงี้ย ส่วนเรื่องที่บอกให้สมัครทวิตใหม่แล้ว mention มา คุณเนมก็กำลังคิดอยู่นะว่าจะทำแต่ว่าทาง Workpoint Today อ่ะติดต่อแล้วก็ให้เบอร์ของเจ้าของทวิตมาก่อน ก็เลยเลือกที่จะโทรมามากกว่า ต่อมาเจ้าของทวิตก็บอกว่าแต่สมัครทวิตอ่ะมันใช้เวลาไม่กี่นาทีเองนะ อันนี้เป็นข้ออ้างของคุณมากกว่า ก่อนที่จะบอกว่าคำขอโทษของคุณเนมมันไม่จริงใจเลย เอาทวิตของคนอื่นไปหารายได้แล้วยังไม่รู้สึกผิด เจ้าของทวิตอ่ะไม่ได้ต้องการจะกดคุณเนมให้จมดิน หรือต้องการเงินของคุณเนมหรอก แต่คุณเนมอ่ะไม่ได้ทำให้เจ้าของทวิตรู้สึกว่าคุณเนมอ่ะรู้สึกผิดเลย ทางคุณเนมก็เลยถามไปว่าทำไมคิดแบบนั้นน่ะ ขอโทษนะคะ เราเป็นเพื่อนกันเหรอ คุณเนมก็ตอบว่าคิดว่าไม่น่าใช่นะคะ เจ้าของทวิตก็เลยบอกว่าคุณพูดกับคนที่ไม่ใช่เพื่อนแบบไม่ใช้หางเสียงเหรอคะ คุณเนมก็เลยตอบว่าก็แล้วแต่ครั้งค่ะ เจ้าของทวิตก็เลยบอกว่าก็เรื่องของคุณค่ะ พอดีบ้านเรามีมารยาท ทางคุณเนมก็เลยตอบกลับไปว่าขอโทษค่ะ งั้นต่อจากนี้จะใช้หางเสียงนะคะ เจ้าของทวิตถามคุณเนมว่าจะรับผิดชอบยังไงกับเรื่องนี้ คุณเนมก็บอกว่าก็คงรับผิดชอบอะไรไปไม่ได้มากกว่าคำขอโทษ แล้วก็สัญญาว่าจะไม่ปล่อยให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นอีกเด็ดขาด แล้วก็ตั้งใจที่จะประกาศขอโทษอีกครั้งในต้นคลิปถัดไปนะ แต่เจ้าของทวิตบอกว่าคุณเนี่ยไม่มีความสำนึกและไม่ได้เข้าใจความผิดของตัวเองเลย สิ่งที่คุณต้องทำคือ คุณต้องลบคลิปทุกคลิปที่เอาความเห็นของคนอื่นมาใส่ ซึ่งถ้าให้เดาเนี่ยก็คือทุกคลิปที่อยู่ใน channel ของคุณ ส่วนตัวเจ้าของทวิตขอส่วนแบ่ง 20% จากรายได้ในคลิปของคุณโทนี่แล้วบอกว่าเรื่องมันเกิดในทวิตคุณก็ต้องขอโทษในทวิตต้องให้คุณเนมเนี่ยสมัครทวิตเตอร์มาขอโทษแล้วก็แท็กไปหาทุกคนที่เคยไปเอาทวิตมาแล้วก็ค่อยไปเจรจาเอาเองว่าค่าเสียหายใครจะคิดเท่าไหร่อะไรยังไงคุณเนมก็บอกว่าโอเคค่ะยินดีที่จะเปิดทวิตเพื่อไปขอโทษทุกคนเพราะว่าเรื่องมันเกิดในทวิตคุณเนมก็มองว่ามันก็ควรจะขอโทษในทวิตจริงๆจากนั้นเจ้าของทวิตก็เลยถามถึงค่าเสียหายค่ะแต่คุณเนมบอกว่าเรื่องนี้อาจจะต้องใช้เอกสารทางราชการมาให้เนมนะเจ้าของทวิตก็เลยบอกว่าจะให้เราไปแจ้งความใช่ไหมคะได้ค่ะงั้นเราจะไปแจ้งความแล้วเราก็จะบอกให้ผู้เสียหายทุกคนไปแจ้งความให้หมดเลยมีอะไรอีกไหมเราไม่อยากจะเสวนากับคุณแล้วก่อนจะวางสายไปค่ะและหลังจากนั้นค่ะเจ้าของทวิตก็โพสต์ว่าเวลา2 ทุ่มเจอกัน #nailname ไม่จำเป็นต้องมีคอมเมนต์และการทำงานของบรรณาธิการ Workpoint Today แล้วเวลา2 ทุ่มค่ะทางเจ้าของทวิตก็ได้ปล่อยคลิปเสียงสนทนาในโทรศัพท์มือถือระหว่างคุณเนมกับเจ้าของทวิตอะลงใน space นะคะคือมันเป็นอะไรที่คล้ายๆ Clubhouse อารมณ์ว่าเราต้องไปฟังนะจุดๆนั้นเลยพอเลยเวลาไปแล้วอ่ะมันก็จะหายไปเองแต่ว่าก็มีการแคปเสียงส่วนสั้นๆออกมาพูดเหมือนกันนะคะอย่างเช่นประเด็นที่ว่าคุณเนมอ้างว่ากลัวจะเป็นเหมือนคุณเอก Heartrocker หรือว่าประเด็นที่คุณเนมพูดจาไม่มีหางเสียงนะหลังจากนั้นค่ะคุณเนมก็ได้ปล่อยคลิปตัวถัดไปออกมาแต่ก็ไม่ได้มีการขอโทษในต้นคลิปตามที่เคยแจ้งเอาไว้ก็มีคนจากทวิตมาตามคอมเมนต์ใต้คลิปคุณเนมค่ะประมาณว่าที่เอาคอมเมนต์คนอื่นมาอ่านได้ขออนุญาตหรือยังคะหรืออย่าลืมทำแฮชแท็กตัวเองด้วยนะซึ่งทางคุณเนมก็ไม่ได้ออกมาชี้แจงข้อมูลอะไรเพิ่มเติมค่ะตัดภาพไปที่ Twitter ค่ะมี #nailname เกิดขึ้นแล้วก็มีคนออกมาทวิตเพิ่มเติมเช่นตนเองอ่ะก็เคยโดนเอาคอมเมนต์ไปอ่านเหมือนกันหรือว่าตนเองเนี่ยเคยทักไปบอกคุณเนมนะว่าข้อมูลเนี้ยมันผิดขอให้คุณเนมลบคลิปได้ไหมแต่คุณเนมยืนยันว่าจะไม่ลบเพราะว่าเป็นการให้ข้อมูลทั้งสองฝั่งแล้วก็ให้คนดูตัดสินเอาเองรู้ว่าผิดแต่ไม่ลบใจดำมากๆหรือที่พีคที่สุดค่ะก็คือมีคนไปไล่ดูคลิปของคุณเนมตั้งแต่คลิปแรกเราไปไล่หาว่า account ไหนในทวิตเป็นเจ้าของคอมเมนต์นั้นๆที่คุณเนมเอามาอ่านแล้วก็รวบรวมรายชื่อไว้ในไฟล์ที่ชื่อว่าผู้เสียหาย nailname นะคะแต่มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเห็นด้วยกับเจ้าของทวิตนะหลายคนก็มองว่าเขาก็ขอโทษแล้วนี่แถลงการก็ออกแล้วนี่โทรก็โทรแล้วนี่คุณบอกให้เขาตั้งทวิตใหม่เขาก็ตั้งให้คุณแล้วนี่แล้วเจ้าของทวิตอยากได้อะไรอีกหรือบอกว่าก็ฟ้องสักทีสิเอาแต่พูดอยู่ได้จริงๆการแคปทวิตอ่ะมันไม่ได้ผิดกฎหมายนะแน่จริงก็ฟ้องสักทีสิอะไรประมาณนี้แล้วจริงๆเรื่องของการแคปทวิตมันผิดกฎหมายไหมตามกฎหมายก็คือมันเป็นเคส by case ค่ะถ้ามันเป็นทวิตที่มีการทำ research มาแบบจริงจังวาดแผนภาพใหญ่โตอลังการชัดเจนว่าต้องลงทุนเยอะๆเนี่ยอันนี้ก็คือมีลิขสิทธิ์แน่นอนแต่ถ้ามันเป็นแค่ทวิตแสดงความเห็นอ่ะมันไม่ถือว่าเป็นงานสร้างสรรค์อะไรนะอีกอย่างก็คือทวิตที่แสดงความเห็นเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะมี base มาจากเรื่องจริงอยู่แล้วก็คือมันเป็น fact ไม่ได้เป็นวรรณกรรมอ่ะมันไม่ได้มีลิขสิทธิ์อะไรครอบคลุมตรงนี้นะคะเพราะทวิตก็ถือว่าเป็นพื้นที่สาธารณะในระดับหนึ่งถ้าเอาเรื่องนี้ไปถามตำรวจค่ะเขาจะมองว่าเรื่องนี้ใครเป็นผู้เสียหายเสียหายยังไงเสียรายได้อะไรหรือเปล่าซึ่งก็ต้องพิจารณาไปตามเคส by case ค่ะแต่ถ้าถามว่าผิดมารยาทไหม ตามตรงตอนแรกไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลยค่ะจนกระทั่งมีคนทักเข้ามาเนี่ยแหละถึงเพิ่งรู้ว่ามันก็เสียมารยาทกับคนที่เราไปเอาทวิตเขามาจริงๆอ่ะมันเหมือนเราเอาความเห็นเขาไปพูดต่อโดยที่เราไม่ขออนุญาตอะไรประมาณนี้เรื่องก็เหมือนจะจบค่ะเพราะเนื้อหาดราม่ามันมีแค่นั้นจนกระทั่งมียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งโผล่เข้ามาในสมการนี้ยูทูบเบอร์ท่านนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์สายเล่าข่าวเหมือนกันค่ะเขาเนี่ยเคยทำคลิปวิดีโอถึงช่องคุณ nailname มาแล้วรอบนึงโดยอ้างว่าคลิปของคุณเนมเนี่ยไปก๊อปช่องของเขามานะคะช่องของเขาเป็น original เริ่มทำเล่าข่าวตั้งแต่เมื่อ2ปีก่อนทุกช่องที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือได้ต้นแบบมาจากช่องเขาทั้งนั้นเนื้อหาในคลิปส่วนอื่นก็คือบอกว่าคุณเนมเนี่ยจงใจเล่นกับแมวเพื่อถ่วงเวลาให้มันครบ8นาทีเพื่อที่จะได้ลงโฆษณาได้เป็นคนโลภที่หาเงินกับช่องว่างของ YouTube จงใจใส่โลโก้แล้วก็เพลงปิดเพื่อดึงเวลาไม่ได้ทำการ research ข้อมูลอะไรเป็นแค่การ Google แล้วก็เอามาอ่านความเห็นให้ฟังเฉยๆเอาความคิดของคนอื่นมาอ่านหารายได้ให้ตัวเองแบบไม่ลงทุนหรือประเด็นเรื่องที่บอกว่าคุณเนมเนี่ยไม่ได้ไปม็อบจริงๆแต่ลงรูปว่าไปม็อบไม่ทันเพื่อที่จะสร้างกระแสให้ตัวเองว่าตัวเองอ่ะเป็นฝั่งประชาธิปไตยนะเพื่อซื้อใจคนดูอะไรประมาณนั้นนะคะก่อนที่จะเรียกคุณเนมว่าเป็นยูทูบเบอร์สายปริงอัปเกรดนะซึ่งคลิปนี้ออกมาตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วค่ะทางติ่งของช่องเนี้ยก็เข้าไปทัวร์ลงที่ช่องคุณเนมนะคะแต่ตอนนั้นคุณเนมก็ไม่ได้ทำอะไรมีแค่ออกมาชี้แจงเล็กๆในคอมเมนต์บอกว่าเราไม่จำเป็นต้องดึงคลิปให้ถึง10นาทีหรือ8นาทีตามที่พูดเพราะคลิปมันสามารถใส่โฆษณาได้ทุกคลิปอยู่แล้วแต่ไอ้8นาที10นาทีที่เขาพูดเนี่ยมันไว้สำหรับการใส่โฆษณากลางคลิปแต่กลางคลิปของเนมอ่ะไม่เคยใส่โฆษณาเลยแล้วเราจะดึงไปเพื่ออะไรส่วนประเด็นเรื่องไปม็อบเนี่ยคุณเนมบอกว่าตัวเองอ่ะไปม็อบมาหลายม็อบเจอแฟนคลับที่ม็อบก็เยอะมีคนเคยขอถ่ายรูปด้วยเยอะมากเลยแล้วทำไมคุณเนมจะต้องมานั่งเสียเวลาเถียงกับคนที่ไม่เคยไปม็อบเลยแต่เอาแต่วิจารณ์คนอื่นว่าคนคนนั้นอ่ะไม่ได้ไปม็อบจริงๆอะไรประมาณนี้นะคะก็ออกมาชี้แจงแค่นั้นค่ะแต่ยูทูบเบอร์ท่านนั้นอ่ะก็ยังไม่จบก็ออกมาทำอีกคลิปนึงเป็นคลิปที่2เนื้อหาก็คล้ายๆกับคลิปแรกเลยค่ะโดยใช้ชื่อคลิปว่าปิดฉากยูทูบเบอร์สายปิงแล้วเรื่องมันก็จบไปค่ะไม่มีอะไรจนกระทั่งเมื่อวันก่อนยูทูบเบอร์ท่านนี้ได้แชร์ทวิตที่บอกว่าคุณเนมเนี่ยไปทำการขโมยคอมเมนต์ของคนอื่นไปใช้หาเงินโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตก่อนจะบอกว่าในที่สุดก็มีผู้เสียหายจริงๆเกิดขึ้นบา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 สรุปคือบอกว่าคุณเนมเนี่ยโลภหากินโดยการไม่ลงทุนแต่เอาแต่ก๊อปคอนเทนต์ชาวบ้านซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรค่ะนอกจากมีคนมาคอมเมนต์ขอให้ยูทูบเบอร์ท่านเนี้ยช่วยทำคลิปสรุปเรื่องที่จีนชมอ้ำกับเบลแล้วก็ด่าดาราไทยที่ออกมา call out เรื่องซีโนแวคนะจนกระทั่งเมื่อเช้าวันนี้ค่ะยูทูบเบอร์ท่านนี้ได้ออกคลิปออกมาอีกคลิปนึงพูดถึงช่องคุณเนมค่ะเนื้อหาก็คล้ายๆเดิมแหละว่าคุณเนมอ่ะต้องการยืดคลิปให้ถึง10นาทีทำคลิปมักง่ายไม่ได้ลงทุนอะไรเอาข้อมูลจาก Google มาอ่านโง่ๆบอกว่าช่องคุณเนมเนี่ยไม่ได้คิดที่จะปรับปรุงและไม่ได้คิดที่จะทำในทางที่ดีขึ้นคิดแต่จะเอาแต่หาเงินเท่านั้นสิ่งที่ช่องคุณเนมทำคือพยายามเลี่ยงทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองสามารถก๊อปต่อไปได้โดยหาเหตุผลมาเป็นข้ออ้างต่างๆแล้วก็มีการพูดในคลิปด้วยค่ะว่าคนที่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจคุณเนมอ่ะส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นญาติของคุณเนมแหละว้าวจริงดิจากนั้นทัวร์ก็ไปลงที่ช่องคุณเนมค่ะก็มีหลายๆคน unsub กันไปหลายคอมเมนต์ก็พยายามบอกให้คุณเนมอ่ะออกมาทำดราม่าของตัวเองบ้างสิทำดราม่าของคนอื่นไปเยอะแล้วโดนดราม่าของตัวเองบ้างรู้สึกยังไงซึ่งตอนนี้ความคืบหน้าก็มีแค่นี้ค่ะเป็นอันจบสรุป #nailname ค่ะ อันนี้ก็เป็นการสรุปจบแฮชแท็กของ nailname นะคะในฐานะที่เป็น nailname แต่ต่อจากนี้ไปอ่ะจะเป็นการพูดในฐานะที่เป็น name เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งคือเราเริ่มทำคลิป YouTube ครั้งแรกเนี่ยเป็นการเอาคอมเมนต์ของคนอื่นจากทวิตอะมาอ่านล้วนๆเลยไม่ได้มีการใส่ความคิดหรือความเห็นของตัวเองเข้าไปสักนิดเลยตอนนั้นที่คิดก็คือแค่รู้สึกว่าความคิดในโลกของทวิตเตอร์มันหลากหลายมันสนุกก็เลยอยากย้ายสิ่งที่อยู่ในโลกทวิตออกมาสู่แพลตฟอร์มอื่นบนโลกออนไลน์เพื่อให้ทุกคนได้สนุกกับสิ่งนี้ด้วยโดยเราเอาความเห็นของคนอื่นมาอ่านปิดชื่อแล้วก็อ่านมันตรงๆนั่นแหละแต่หลังจากนั้นทำไปสักพักค่ะหลายๆคนบอกว่าชอบใน part การสรุปข่าวของเรามากกว่าช่วยลด part ความเห็นได้ไหมมันเยอะเกินไปฟังแล้วเบื่อจากคลิปอ่านคอมเมนต์มันก็เลยกลายเป็นคลิปสรุปข่าวแทนค่ะแต่ก็ยังคงใส่คอมเมนต์ไว้บ้างเพื่ออรรถรสในการฟังข่าวอีกอย่างหนึ่งที่เลือกที่จะใส่คอมเมนต์ไว้อะเพราะส่วนตัวชอบแนวคิดที่อยู่ในทวิตรู้สึกว่าทวิตเตอร์เป็นโลกที่มีแนวคิดของคนรุ่นใหม่เยอะดีทันโลกทันกระแสอย่างเช่นเรื่องของ LGBT การเซ็กซิสเรื่องของสิทธิสตรีอะไรประมาณนี้ก็เลยยังคงอยากที่จะนำความคิดตรงนี้ออกไปสู่โลกภายนอกอยู่นะแต่ตอนนั้นคลิปมันก็ยังไม่ได้เปิดรายได้อะไรค่ะจนกระทั่งวันหนึ่งคลิปมันสามารถเปิดรายได้ได้เราก็ไปปรึกษากับเพื่อนที่เรียนกฎหมายว่าเฮ้ยตอนนี้คลิปมันเปิดรายได้ได้ละการที่เราเอาคอมเมนต์มาอ่านโดยแค่ปิดชื่อเขาเฉยๆอ่ะมันทำได้หรือเปล่าผิดกฎหมายหรือเปล่าเพื่อนเราเขาก็บอกว่ามันไม่ผิดกฎหมายค่ะเพราะสื่อเจ้าอื่นก็ทำถ้ามันจะโดนฟ้องสื่อทุกเจ้าก็คงโดนฟ้องเหมือนกันหมดเราก็โอเคในเมื่อมันทำได้เราก็เลยทำมาเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งวันหนึ่งมันเกิดดราม่าเรื่องนี้ขึ้นมาเราภาพตามตรงว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้สึกว่าสิ่งนี้มันผิดเลยเพราะว่ามันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายแล้วสื่อเจ้าอื่นก็ทำแต่เมื่อวันหนึ่งที่สังคมบอกว่าเฮ้ยสิ่งนี้เป็นเรื่องที่ผิดนะการเอาคอมเมนต์ของคนอื่นไปอ่านเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เสียมารยาทมากๆเลยนะเราก็เพิ่งจะมาคิดได้ตอนนั้นว่ามันก็เสียมารยาทจริงๆนั่นแหละแล้วเราก็พร้อมที่จะขอโทษแล้วก็เปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อให้มันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นเราพยายามขอโทษในทุกทางเท่าที่จะทำได้ค่ะในเมื่อเราติดต่อเขาไม่ได้เราก็เลือกที่จะแถลงการในเฟซพอได้เบอร์มาเราก็โทรไปขอโทษเขาอีกรอบเขาอยากให้เราตั้งทวิตสมัครทวิตใหม่มาขอโทษเราก็สมัครทวิตใหม่มาขอโทษเอาจริงๆอ่ะเราค่อนข้างงงกับประโยคที่หลายๆคนบอกว่าการสร้าง Account ทวิตเนี่ยมันใช้เวลาไม่กี่นาทีเองนะคือตอนเราไปสมัครตอนแรกๆเลยที่จะให้ mention เราพบว่าการสร้าง Account ทวิตมันต้องใช้เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ใช้อีเมลแต่เบอร์โทรศัพท์ของเราอ่ะมันใช้ไปแล้วอ้าวแล้วเราจะเอาเบอร์ใครมาใช้อ่ะต้องยืมเบอร์คนอื่นหรอหรือเปิดเบอร์ใหม่หรอแต่ยังไงก็ตามค่ะในเมื่อเราสัญญาแล้วว่าเราจะสมัคร Account ทวิตให้ได้เราก็ขอให้พี่คนนึงอ่ะช่วยสมัครให้นะคะซึ่งทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าเบอร์ที่ไปสมัคร Account เนี่ยคือเบอร์ของใครนะนั่นคือสิ่งที่เราคิดค่ะเรายอมรับตรงๆเลยว่าเรื่องนี้เราผิดเรารู้เท่าไม่ถึงการเราคิดแค่ว่ามันไม่ผิดกฎหมายแต่เราไม่เคยคิดเลยว่ามุมมองของคนที่โดนเอาทวิตไปใช้อ่ะเขาจะรู้สึกยังไงเราพร้อมที่จะขอโทษแล้วก็รับรองว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกนะคะเวลาที่มีคนมาถามเราหรือว่ามาว่าเราเรื่องที่เราเอาทวิตเตอร์ไปอ่านโดยไม่ได้ขออนุญาตอ่ะพูดตามตรงเราไม่เคยรู้สึกโกรธหรือเสียใจเลยนะต่อให้เราจะทำผิดโดยที่เราไม่รู้อ่ะแต่สุดท้ายมันก็คือสิ่งที่เราทำจริงๆเราต้องยอมรับผลของมันแต่สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแย่คือคอมเมนต์ที่บอกว่าคลิปเราอ่ะทำง่ายแค่ไปก๊อปความเห็นคนอื่นมาวางไป Google มาวางอ่านให้ฟังแล้วก็จบ ทุกคนดูคลิปเราเราคิดแบบนั้นจริงๆเหรอสำหรับเราค่ะเราชอบงานตรงนี้มากเลยเราชอบทำข่าวที่มันยากให้มันเข้าใจง่ายขึ้นชอบทำให้การเมืองเป็นเรื่องที่สัมผัสได้ทำให้วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่ไม่น่าเบื่อทำให้กฎหมายเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวทำให้การแพทย์เป็นเรื่องที่ไม่ยากเกินไปสำหรับคนธรรมดาที่จะเข้าใจเราชอบงานที่เรายืนอยู่ตรงจุดนี้มากเราชอบที่เสียงของเราดังพอที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับคนกลุ่มเล็กๆที่เขาอาจจะไม่มีสิทธิ์มีเสียงในสังคมเราขอโทษเรื่องของการแคปทวิตเราขอโทษที่ทำให้หลายๆคนผิดหวังเอาจริงๆเราไม่ค่อยชอบพูดอะไรแบบนี้หรอกเพราะเรารู้ว่าพูดไปก็ไม่มีใครฟังเราชอบทำให้เห็นเองมากกว่าสุดท้ายค่ะเราขอยืนยันว่าเราต้องการขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆทั้งเรื่องการที่เราแถลงใน YouTube ทั้งเรื่องการที่เราโทรไปขอโทษด้วยตัวเองทั้งการที่เราไปสมัครทวิต account ใหม่เพื่อมาขอโทษยังไงก็ตามอ่ะวันนี้เราก็ยังขอพูดอีกครั้งว่าเราขอโทษจากใจจริงกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่แค่เจ้าของทวิตที่ออกมาเตือนเราแต่รวมถึงเจ้าของทวิตทุกคนที่เราเคยเอาทวิตของเขามาใช้แล้วเราไม่ได้ขอเราขอโทษจริงๆแล้วเราสัญญาว่ามันจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแน่นอนสุดท้ายค่ะขอบคุณคนที่ติดตามเรามาตลอดแล้วก็คนที่เคยติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าสวัสดีค่ะ